สวัสดีครับ ร้านนุกดาวเรืองยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะ ร้านนุกดาวเรือง ถ้าอยากจะปลูกดาวเรืองต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ยินดีมากๆเลยครับ ถ้าอยากปลูกดาวเรืองขอสอบถามนิดนึงครับ เคยทำเกษตรมาก่อนไหมครับ
ปกติก็ทำเกษตรอยู่แล้วนะคะ ที่บ้านและครอบครัวก็ทำไร่ทำนาทำสวนค่ะ แต่เห็นดาวเรืองมันสวยดีและชอบที่ดอกมันสวยมากๆด้วย เลยสนใจที่จะปลูกนะคะ ทางร้านมีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ยินดีต้อนรับมากๆเลยนะครับ ถ้าเคยทำเกษตรอยู่แล้ว การลงทุนในครั้งแรก คงไม่ได้เยอะมากมายอะไร เพราะมีต้นทุนเรื่องอุปกรณ์ทางการเกษตรอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ พอมีบ้างค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ขอแนะนำแบบนี้นะครับ ที่จะปลูกดาวเรืองนั้นไม่ยากครับ แต่สิ่งแรกที่ควรคำนึงถึง คือตลาดรองรับผลผลิตครับ
ดีเลยค่ะที่แนะนำช่วยแนะนำตลาดให้ด้วยนะคะ
ได้เลยครับผม ถ้าเรามีตลาดรองรับผลผลิตแล้ว ทีนี้เรามาวางแผนการผลิตกันครับสำหรับการปลูกดาวเรืองตัดดอกทั่วไปแล้ว 1 ไร่เราจะปลูกที่ 4-5,000 ต้นต่อไร่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูตลาดรองรับของเราด้วยนะครับว่าน้อยไปหรือมากไป
น้อยไปมากไปยังไงเหรอคะ
คือแบบนี้นะครับ เช่น ปลูกน้อยไป สวนอยู่นครสวรรค์ ปลูกดาวเรือง 5,000 ต้น เพื่อส่งดอกไม้ให้กับร้านนุกดาวเรืองปากคลองตลาด ซึ่งดอกไม้ 5,000 ต้นจะให้ดอกไม้ประมาณ 10,000 ถึง 30,000 ดอก ซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มค่าขนส่ง ค่าการจัดการในการส่งดอกไม้จากนครสวรรค์มากรุงเทพครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าอยู่นครสวรรค์ควรจะปลูกอย่างน้อย 25,000 ต้นขึ้นไป จะสามารถตัดดอกไม้ได้แต่ละครั้ง ก็อย่างน้อย 50,000 ดอก ส่งจากนครสวรรค์เข้าร้านนกดาวเรืองกทม แบบนี้คุ้มค่าครับ และที่สำคัญเราให้ราคาดี แถมช่วยค่าน้ำมันให้สวนด้วยนะครับ
แล้วในกรณีที่ปลูกมากไปล่ะคะ
ในกรณีที่ปลูกมากไป เช่น เราปลูกดาวเรืองไปแล้ว 10,000 ต้น แล้วกำลังหาตลาดรองรับได้เพียง 5,000 ต้น เหลือทิ้ง 5,000 ต้น ไม่สามารถตัดดอกขายได้ แบบนี้ก็เสียดายแย่เลยถูกต้องไหมครับ
เป็นแบบนี้นี่เอง ดีใจมากเลยที่ได้คุยกันนะคะ จะได้วางแผนการปลูกให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจปลูก
ใช่ครับสำคัญมากๆเลยครับ เรื่องนี้ก็คือตลาดรองรับผลผลิตของเรา เรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำสวนนะครับ คือสายพันธุ์ของดาวเรืองตัดดอกที่เรากำลังจะปลูก
สายพันธุ์ดาวเรืองมันเป็นยังไงเหรอคะ ไม่ใช่ปลูกพันธุ์ไหนก็ได้เหรอคะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า สายพันธุ์ดาวเรืองค่อนข้างสำคัญมาก เมื่อเราได้ตลาดรองรับผลผลิตแล้ว ให้ถามตลาดที่รองรับผลผลิตว่า ต้องการสายพันธุ์ไหน ทางร้านมีพันธุ์จำหน่ายหรือเปล่า ถ้าทางร้านมีพันธุ์ดาวเรืองจำหน่าย ให้เราใช้พันธุ์จากทางร้านจะปลอดภัยที่สุดครับ เพราะผลผลิตที่ได้จะตรงตามความต้องการของตลาดมากที่สุดครับ
ดีเลยนะคะ ถ้าทางร้านมีพันธุ์จำหน่าย เราจะ